สวัสดีตอนเย็นครับ เย็นวันนี้ก็เป็นเย็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ เกษตรวันหยุดภานุ ภารกิจวันนี้ก็จะพามา แต่งกิ่งสางกอนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งหน่อไม้ทานสดนะครับ หลังจากที่เรา ตัดกิ่ง สางกอแล้วเราก็จะใส่ แกบดำนะครับ บำรุง เพื่อเร่งให้ไผ่ออกหน่อนอกฤดูนะครับ แล้วก็จะ ทำให้ หน่อไผ่ สีขาวน่ารับประทานนะครับ วันนี้ก็ ขนแกบดำทั้งวันนะครับ โดยใช้รถซาเล้งคู่ใจนะครับ กำลังไล่ ใส่แกบดำใกล้เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็เป็น วิธีทำให้ หน่อไม้ออกหน่อนอกฤดูนะครับ แล้วก็ หน่อขาวสวยน่ารับประทานนะครับ เป็นหน่อไม้ทานสดนะครับ นี่นะ เริ่มให้หน่อแล้วนะครับ ออเดอร์เราลูกค้าสั่งมาทุกวันนะครับ ใครที่เคยได้ชิมแล้วก็จะติดใจนะครับใน รสชาติของ หน่อไม้ทานสดนะครับ ไม่มีกรดยูริก ไม่มีสารไซยาไนด์นะครับ ผู้ป่วยเบาหวานโรคเกาต์สามารถทานได้นะครับ วันนี้ก็พา ชมร่องไผ่ร่องนี้นะครับ ส่วนร่องนู้นเราก็เก็บผลผลิตแล้วนะครับ ก็จะไปทำร่องนั้นต่อนะครับ สลับกันนะครับ หน่อไม้เราก็ออกหน่อทุกวันนะครับ ออกหน่อทุกวัน แต่ว่าก็ยังไม่พอ ส่งลูกค้านะครับ ออเดอร์จองก็คนละ หลายโลนะครับ ลวกจิ้ม อร่อยมากนะครับตำน้ำพริก ครับ หรือว่าจะเอาไป แกงก็อร่อยนะครับ ไปยำไปทำส้มตำเมนูได้หลายอย่างนะครับ ส่วนในร่องเราก็เป็น หอยขมนะครับ หอยขม นี่ก็ แกบดำก็จะทำให้ รักษาความชื้นเร่งให้หน่อไม้ออกหน่อนะครับ แล้วก็จะทำให้หน่อขาวนะครับ หน่อขาวสวยน่ารับประทาน นะครับ แล้วก็ทำให้รสชาติหวานกรอบด้วยนะครับ เราปลูกแบบ ปลอดสารเคมีนะครับ ปลอดสารเคมีใช้ปุ๋ยคอก ครับ ใช้ปุ๋ยคอก ส่วนอ้อยก็รอประมาณ กลางเดือนเมษายนนะครับ อ้อยสิงคโปร์ก็จะ ทยอยตัดส่งไปเรื่อยๆนะครับ ตามคิวจองนะครับ ช่วงนี้ ไวรัสโควิดก็มาแรงนะครับ ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกพี่น้องเราก็ต้อง รู้จัก ป้องกันตัวเองนะครับ อย่าลืมสวมหน้ากากล้างมือ ทุก สิบห้า นาทีนะครับ กินร้อนช้อนฉันนะครับ ก็พยายามอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านช่วยกันนะครับ ช่วยกัน เพื่อที่เราจะได้ขจัดโรคโควิด ออกหนีจากประเทศไทยให้เร็วที่สุดนะครับ ส่วนอาหารใคร ไม่พอก็ โทรมาได้นะครับ ไร่นำโชคอุดรธานีของเราจัดส่งให้นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ช่วงนี้ก็งด เข้าสวนนะครับ งดรับแขกนะครับ เพราะว่า เขางดเดินทางนะครับ ใครที่กลับจากต่างจังหวัดก็ต้อง โดนกักตัว สิบสี่ วันนะครับ มีความสุขทุกวันนะครับในการทำเกษตร ครับ ใช้เวลาว่าง วันละเล็กละน้อยนะครับ ปลูกไว้เลยนะครับ เราก็จะมีตะไคร้รอบสวนนะครับ เป็น คันเทนาทองคำนะครับ ตะไคร้แม่ยายก็ตัดส่งทุกวันนะครับ ส่วนร่องนู้นก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมพันก้นจีบ แล้วก็มะพร้าวกะทินะครับ กะทิเราปลูกห่างกันหกคูณหกเมตรนะครับ ระยะห่างมะพร้าวบางคนบอกว่าทำไมปลูกห่างมากนะครับ เพราะว่าเราเน้นผลผลิตนะครับ ส่วนตรงกลางเราก็จะหาพืชอื่นมาเสริมเอานะครับ พาชมสวนนะครับ ใครสนใจกิ่งพันธุ์ก็ รอก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ <laughs> ยังไม่ได้ขุดเง่าให้นะครับ กำลังเร่งไผ่ออกหน่อ นอกฤดูก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันตลอดนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ